สวัสดีครับ ลูกของลูกพี่ มาแต่ส่งแต่ใส่นี่
บ่ต้องสวัสดงสวัสดีดอกลูกนอกลูกน้อง
มาเฮ็ดยกเฮ็ดหยังนี่มือนงมือนี่
สิหยุ่งสิยากหยังนำเดี๋ยวนี้
บ่หยุ่งบ่ยากกะทวงกะถามซื้อสอกซื้อซื้อ
วุ่นวอกวุ่นวาย
กะตวงกะตอบบ่ดงบ่ได้ตีเตอร์
ที่มาสอนแหล่แซ่แหล่หยัง
กินกอกกินกล้วยวะ
โอ้ แดกห้องแดกห้าผู้เดียวรถมึงอะ
แนวทรงแนวแซ่บมีประโยชน์ มีหงอกมีเงินปะซื้อลงซื้อเหล้า
ซื้อได้ฮอตทรงฮอตเสียพุ่นอ่ะ
<laughs> เสื้อผมบ่ หูจงหูจักบ่นี่
ผู้ดงผู้ใดแล้วเนี่ย
ฮิตแอมตัวเปิด
โอ้ยขี้คงขี้แขวฟุ้งมอง
แต่บ่คงบ่ขายดอก
เฮ้ย
มีตัวเดียวในโลก
มีส่งมือเสียกับคงกับขายในเปียง กูสิส่งสิซื้อเนี่ยมึงกับคงกับขายให้เปียงสิเอาไปเซ็ตส่งเซ็ตตีนเนี่ย
เซ็ตส่งเซ็ตตีน
เซ็ตตรงเซ็ตตีน
ลูกพ่อลูกพี่ กินคงกินเข่ามาเป็น
กินเห็นยังบักคาษาคงขาเข่า
ปากทรงปากสั้นปากคงปากแข็งอะ งึกกักงึกกักอยู่
มึงบ่ต้องมาจึกจึกจักจักงึกงึกงักงักดอกมึงนั่นน่ะ
เมียเก็บไว้ใส่ไว้บอกไว้บ้านบ่บ่พามานงมานั่มบ่
ก็ให้มันฟอวงฟอบ้านนั่นล่ะ
เลี้ยงมงเลี้ยงเนี่ยในปานเลี้ยงมงเลี้ยงหมา
ความดอกความดีบ่เคยจงเคยจับ
เมียจำ
จดจำแต่ความทรงความซัวเนาะ
อับปงอับปีสีกระบงกระบาลกระรานปุ๊บปรู <laughs> จังดุงปุงหนิงอ่ะ <laughs> เป็นดอกเป็นไหน
อีกดู
เอ้ยอีกยงอีกเยอะทำไมไม่องไม่เอา
มันมีอีกตั้งมงตั้งมากตั้งมาย
ตั้งมงตั้ง
ตุ่มหอกตุ่มหูเนี่ย มึงคือใส่อย่างสองครั้งเป็นผู้ทรงผู้ใส่ก็ใส่ข้างดงข้างเดียวก็พอเลี้ยว
ปวดคงปวดข้อปะ
ยุ่งหยงยักยากอย่าง
ปวดคงปวดข้อบ่
มันเป็นอย่างระบัดเนี่ย
ผมว่าผมก็ถามว่าปวดคงปวดข้อบ่
มึงสามเทียกูบ่เข้าให้
ถ้าว่าปวดคงปวดข้อก็แสดงว่าบ่หนักคงบ่หนักหัวไผ
มึงแปลงขอกแปลงแขวบ่เนี่ยยาสีฟอกสีฟันน่ะ มึงอย่ามาพงใส่พุงเลยกู เฮ้ย ทรงผอกทรงผมเป็น้
เฮ ยแสกนี้ขอกี้คุ้ยไปหมดแล้ว
เสยทรงขึ้นเนาะ
เสยป่ะ
เออคือหัวลงหัวล้าน
คือปองอันทรงอันเสยผม ทำไมปล่อยให้เกงกลางอย่างนี้
โอ
เอ้า
้ มีกำลงกำไรเนี่ย
คือชิงทองชิงท่วงแท้ คือว่าคือไว้แท้
จากมงแล้วเนี่ยมีบ่ละนาฬิกา
บ่มีนาฬิกา
จากใส่ได้ไหม
4 โมง 4 โมงแล้วนี่
เฮ้ย
เบิ่งจากโทรศัพท์
โมเมนต์หาโมงแล้วบ่
อย่าชงอย่าโทร
เฮ้ย
อย่าคุยงงคุยไงกับผม
คุยเล็กคุยหน่อยว่าเป็นตะโกมีแต่คุยเยอะคุยแยะ คุยหมากคุยไม้คุยมาลายใหญ่ยัก
คุยกับปิ๊กกับปอย
อันนั้นหูขงขี่ตัวนั้น
ตกลงมาเห็นหยอกเห็นหยัง
เอ้า
เสียไม่หลอกเวลากินกงกินกล้วยน่ะ
บ่กินได้บ่กินลงกินเหล้านั่นนะบ่สนจอกสนใจได้บ่
สน
ฮะบ่ตำจงตำจอกเนี่ย
กะสนจอกสนใจอยู่แต่บ่มีงอกบ่มีเงิน
โอ้ย
ช่วงนี้จอกจน
มันสิมันหยุ่งมันยากหยังภาษาบ้าน ซี่น้องซี่นาให้นังนเนี่ย
สีลงสีเลี่ยงว่ากันนั่นละ
มันสิเป็นยากหยังสำเลียงลงเลียงเหล่าไหม
ยังไม่เลิกบ่เสียงงงงคงเมียน่ะ
มึงสิเอาเป็น ลายซ้ำ
มีจากหลอกจากลอย เต็มกระเป๋ากระเป๋าว่าเงินน่ะ เมียไห้ทรงไห้ไส้ว่าเงินน่ะเฮ็ดงงเฮ็ดงานงอกงอกงอกแงกแงกงึกงึกงักงัก มี
มาองมาอีกมาองมาอีก
เอ้ย อีกบ่องบ่ออก บอกมาองมาอีก
ก็ให้งงให้เงียบจากดองจากดอกแน่
ได้บอกได้เบิดละมาลงลงเรื่อยๆเปื่อยๆน่ะต้มน้ำนะ
อีหยองอีหยังของมึงวะ
<laughs> ข้าหลอกข้าเรานะ
ยาสตอกสตานยาสตอกสตาน
เงยบอสตอกสตันดอกข้าหลอกข้าเรามือนงมือนั่นน่ะที่เจ้าให้ข่อยไปทรงไปตื้ออยู่ร่างคงร่างข้า แม่คงแม่ก็เพิ่งถามหาเจ้ายงเจ้าอยู่
เขาโทรมาทวงกับกูแล้วว่ากูโอนเงินไปให้โอนเงินไปให้
โอนเงินไปให้
กูโอนเงินไปให้คงให้เขานะมึงคือบ่เอาไปให้คงให้เขา เออ
ก็เอาไปทรงไปใส่แล้วเพิ่นลงเพิ่นลืม
มึงบ่ได้ซื้อลงซื้อเรามึงซื้อแต่กงแต่กลับ
ซื้อแต่กวากแต่กลับจังไหน ซื้อลงซื้อเหล้า
เจ้าของหลอกของร้านน่ะเขาโทรมาบงมาบอกกูหมดแล้ว
โทรมาบงมาบอกจังไหนบงเบอร์ของจงของเจ้าเพิ่นกะบ่มงบ่มีเพิ่นสิโทรมาจังดอกจังใด ซิมเสริมเพิ่นมีบอกของเจ้าเบอร์อีหยงอีหยังข่อยลูกน้องเจ้าแท้ๆทงทงข่อยยังบ่รู้เบอร์เจ้าอยู่
กูส่งให้คงให้เขาไปหมดแล้วเบอร์ถอเบอร์โทรนะ เบอร์หงเบอร์ห้องเขารู้จักของกูหมด
อย่าบอก
มีแต่ลูกน้องลูกน้องแบบมึงนี่ตัว
หาได้อยู่ไสลูกน้องลูกน้องแบบพงแบบผมอ่ะ
แบบทรงทรงซัวๆนี่เนาะ อาปงอาปีจิกลิกจอกหลอกซอกงอกแซกแงก
ผมว่า เอาหงอเอาเงินมาเดี๋ยวสิไปซื้อลงซื้อเหล้า
กูคือหงคือไห้มึงไปหมดแล้วงงเงินน่ะนะ
หายตอนดอกตอนไหน
โอ้บักนี่บ่จดบ่จำเว้ย
กระทรงกระสั่นลงบัญชงบัญชีไว้ดีกว่า
คือกอกคือเก้านั่นละ
กระเลยกระทอกระถอย หาข้าวดงข้าวเดียว หาข้าวดงข้าวเดียวลูกทงลูกพี่
มึงจะไปดอกไปโดนหลาย
บ่ไปดอกไปโดนดอก
บักคงบักควย
โอ้ยเจ็บผู้ดงผู้ดาก
บักอาปีซีกบัน โอ้ย วุ่นวอวุ่นวายหยุ่งหยุ่งยังยากงึงงึงงักงัก มันสิจงสิจบจังไหนเนาะ อีกเยอะ บ่คงบ่คัดบ่เดี๋ยวเนี้ย คือแอคชั่นคือบ่คงบ่คัด เออ บ่คงบ่คัดบ่ฮะหืมหืม หืม
อย่าไปเรียนเขาด้วย
ตีคงตีแขวเอาได้